ตัวตึงการเมือง ใบพลู รังสิมันต์โรม สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับตัวตึงคนนี้นะคะ บอกเลยว่ามีวลีเด็ดไม่แพ้กับอาจารย์วิโรจน์เลยค่ะ รังสิมันต์โรมค่ะ รังสิมันต์โรมนะคะ ชื่อเล่นใบพลูค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ. 2535 เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองและนักการเมืองสมาชิกผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อค่ะ และอดีตผู้ช่วยเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ค่ะ อดีตสมาชิกผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อสังกัดพรรคอนาคตใหม่ และคณะกรรมาธิการ การกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนค่ะ ใบพลูนะคะเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันค่ะ เกิดที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ แต่ไปเติบโตที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จบการศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนทวีทาภิเษกจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และปัจจุบันกำลังศึกษาปริญญาโทที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ การเคลื่อนไหวทางการเมืองของเขานะคะ เขาเนี่ยได้ตั้งกลุ่มศูนย์กลางส่งเสริมประชาธิปไตยในรั้วมหาวิทยาลัยและระดับประเทศนะคะ บอกเลยนะคะว่าตัวตึงของก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่มาขี้หมูขี้หมาเพิ่งมาเล่นการเมืองนะคะ แต่ล้วนแล้วเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองค่ะ และทุกคนนะคะยืนหยัดในประชาธิปไตยเป็นอย่างมากค่ะยังไงแล้วก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของเขานะคะ จะมีวลีเด็ดไม้ไหนงัดออกมาสู้กัน บอกเลยว่าไม่แพ้อาจารย์วิโรจน์เลยค่ะ ความแซ่บของรังสิมันต์โรมค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset